สวัสดีครับพี่น้อง มื้อนี้พบพ้อกันกับช่องเศรษฐกิจพอเพียง มื้อนี้พาพี่พาน้องมาเบิ่ง วิธีการเลี้ยงหมูน้อย หรือว่า หมูแม่ลูกอ่อน ผมบำรุงน้ำนมให้มัน คือเอากล้วยน้ำว้านี่แหละครับเอาบำรุงน้ำนม ให้หมู แต่หมูผมมันเป็นหมูป่า แต่ก็แปลกคือกันล่ะมันมีหมูขาวสอดมาได้สองตัวพ่อแม่ดำ ลูกขาวแปลกเว้ย ครับเมื่อ กัน ผมก็เอากล้วยน้ำว้านี่แหละครับให้มันกิน กล้วยน้ำว้า เพื่อว่า มันบำรุงน้ำนมให้ลูกมันอย่างดี แต่เราสังเกตไปง่ายๆนะครับเนาะ ว่า หมูลูกหมูมันนี่อุดมสมบูรณ์ ว่าแม่มันสิมีน้ำนมหรือบ่มีน้ำนมก็ให้สังเกตเบิ่งตูดหมูน้อยนั่นล่ะ เบิ่งตูดหมูน้อยถ้าตูดมันแหลมๆจ่องๆน่ะแสดงว่าน้ำนมมันบ่ค่อยมีนะครับนี่ ถ้าตูดมันอ้วนๆตรงๆน่ะแม่นละน้ำนมหลาย นี่ผมก็เอากล้วยน้ำว้าเนี่ยมากินอยู่เดะนี้ บางทีก็ เอาผักบุ้งมาให้มันกินแหน่ แต่แม่มันนี่ผมอาศัยให้ มันกินน้ำดู๋ๆน้ำให้มันกินหลายๆ เพราะว่ามันสิบำรุงน้ำนมให้มัน มันสิเพิ่มน้ำนมให้ลูกมันนั่นล่ะ ผมก็ตัดยางรถใส่น้ำให้มันกินเพื่อว่าลูกน้อยมันก็กินได้ง่าย แม่มันก็กินได้ทุก พาหนะนั่นล่ะแต่ลูกมัน ต้องกินแบบต่ำๆจั่งซี้ ถ้ากินแบบสูงๆมันก็สิยื่นเดะปากบ่ถึงล่ะเว้าง่ายๆโลด นี่ล่ะ หมูน้อยก็ เพิ่งเกิดบ่ทันถึง20วันดอก10กว่าวันนี่ล่ะ ครับเราสิเอากล้วยหยังก็ได้ครับ เอากล้วยได้ทุกอย่างนั่นล่ะแต่ สู้กล้วยน้ำว้าบ่ได้แนวมันดีกว่าหมู่ที่สุดผมคิดว่าดอกว่า กล้วยน้ำว้านี่มันก็สิ อาศัยว่ามันบำรุงน้ำนมได้ดีกว่าหมู่ผมคิดว่าแบบนั้นล่ะกล้วยแนวอื่นก็จักมันสิเป็นจั่งใดแต่ว่าหมูผมเชื่องเดะ ผมก็ลูบก็คลำมัน ลูบหัวลูบหางมันนี่ล่ะ ลูกเล็กลูกน้อยมันก็ มากัดมาแหนมือผม <laughs> เพิ่นดื้อกำลังดื้อกำลังมึน แต่เดี๋ยวนี้มันก็กำลังอ้วนท้วนสมบูรณ์ดีอยู่ดอก เนี่ยผักบุ้งนะครับ ผมเอาผักบุ้งมาให้มันกิน มาให้หมูน้อยมันหัดกินอาหารไป มันต้องฝึกหัดให้มันกินอาหาร เอาผักเอาหญ้าเอาแนวใดก็ได้เพื่อ แต่ว่าแนวที่มันกินง่ายมันแห้นง่าย มันก็ผักบุ้งนั่นล่ะกับกล้วยน่ะ แต่ว่าเอากล้วยมาให้มันกินนั่น โอ้ แม่มันกินหมด ลูกกินบ่ทัน สิให้ลูกค่อยหัดกินอาหารแหน่กับกล้วยน้ำว้านั่น แม่มันกินหมดหนีจาก ลูกกินบ่ทันจักเที่ย ได้จับแม่มันไว้เอา กำลังน่ารักจ้ำม่ำ หมูน้อยแต่ละตัว ครับผม ผู้ใดสนอกสนใจเนาะครับเนาะ ต้องการอยากได้ก็ติดต่อมาทางผมก็ได้ ผมสิลงเบอร์โทรหรือลงเพจไว้ท่าให้ใต้คลิปนั่นล่ะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมแหน่เด้อพี่น้องเด้อ ผมสิมีกำลังใจเฮ็ดคลิปใหม่ๆมาให้เบิ่งอีก เกี่ยวแก่กับการเลี้ยงสัตว์นี่ล่ะ หรือทำการเกษตรทุกอย่างทุกแนว ผมก็พอเฮ็ดได้เป็นบางอย่างอยู่ดอก นี่ล่ะผมก็เอากล้วยน้ำว้านี่ล่ะให้มันกิน กำลังแห้น กำลังญาดกันแซวซะ <laughs>
490 บาท สองกล่อง 800 บาท บริการส่งถึงบ้าน เก็บเงินปลายทาง เบอร์โทร 090
หมูน้อยเจ็ดตัว ได้ขาวสอง ได้ดำห้า ผมก็งึดอยู่คือกันล่ะ มันซอด เป็นลูกซอดมาได้จั่งใดสองตัว โอ้ ขาว เป็นหมูขาว แต่มันลายคือหมู่อยู่เด้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ผมแหน่เด้อพี่น้องเด้อ สวัสดี
หม่ำปิ้งตับเก็บกันเค็ม เก็บแล้วเอาไปขายถ้วยละบาท 2 บาท ขายตลาดทางเมืองอุดรบ้านหมอลำบุญพวงกุหลาบบ่ขาด แกเอาไปขายจังหวัดหนองคายยังบ่ขาด แกเอาไปแล้วไปเมืองเลย นำเพิ่นลังเทื่อรวยย้อนสร้างกะโตเฒ่าหักบ่ส่ง แล้วเขาว่าเอาผัวเขามีดีอยู่แปดอย่าง เป็นจังใดฟังบุญพวงสิเว้าให้ฟัง ผู้เฒ่าอย่าน้อยใจเด้อ แล้วฮอดตอนตกอกตกใจก็อย่าขวัญหนีผีไป หมอลำบุญพวงสิบอกล่วงหน้าไปคือว่าจังซี่ แล้วเพิ่นว่าเอาผัวเขามีดีอยู่แปดอย่าง อย่างหนึ่งนั้นรู้จักเก็บการงานให้นะ เคยเห็นตั้งแต่โดน อย่างที่สองรู้จักขุดจัก